ระหว่างมาหาปลาครับ เราได้เจอรังผึ้ง แต่เหมือนมันแตกรังไปแล้วอะเหมือนว่านกหรืออะไรตีมันแตก นี่ครับมาเก่งครับ นี่ดูสิ
ในคณะมือ
ควันทั้งปากทั้งควันทั้งปากทั้งมือดูที่จะได้ไหมเมื่อกี้ที่เดินไปดูใกล้ๆนะมันเจอบินมาต่อย
ดับเหี้ย
ดูทีรังแม่งย้อยมันไม่เข้ารังกันเลยอะ
จับจับ เจออาจารย์
จานเฮ้ยเริ่มขึ้นแล้วนะเก่ง เริ่มเบิกขึ้นแล้วได้กลิ่นควัน จะให้มีควันเสือกมันมีควันอีก เฮ้ย อีกหน่อยกว่ามั้ง
ฮะ
เอาอีกหน่อยกว่ามั้งไม่ยากเลย
อย่าทักที่กลัวนะ
ก็มันบินอยู่อะ
ร้อยแล้วเนี่ย
ไม่ยังไม่อยากกิน
ใครอยากกินวะเนี่ย
เอาไฟเลย
ผมเอาตัวช่างบังนะ
หืม
ถ้ามันมา
เอ้คิดว่าไอ้กระดังบังมิดเลยตัวพี่หน่อยเดียว
ฉันก็ต้องปีน ไม่กลัวต่อยเหรอ
ไม่ มันไม่นั่นแล้ว
ถ้ายาก
เออว่ะ แค่หล่นเมื่อกี้แม่งแตกหลังหมดเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ
อ้าวฟัง
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่หมดอีก
บุหรี่หมดอีก
เฮ้ย
อะไรมั้ง
น้ำหวานไม่มีเลยอ่ะ
ใช่เลย
เออถ้าหัวน้ำหวานไม่มีก็ไม่จะกินอะไรนะ
กินลังไง
โอ้โห
ยังนะ
เอาปะล่ะ แล้วแต่เอง
จะต่อยผมไหมนะ
นั่นสิ เขาไปคืนเขาถึงกลัวนี่ไง
ทำไมยมดกมากเลย
ไอ้เหี้ยตอมว่ะ
<laughs> เอาแล้ว ตัวที่สอง
มันตอมหัว
มับ
มันก็ไม่น่าเหนียวนะมะยมนะ มันเหนียวนะตอนนี้นะ
เต็มตัวเลย อะไร
ไป ลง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  ไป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 
ก่อไฟปะเคาะเลย
ไม่รู้ ทำไงลูก
เดินแล้ว
ไหวมั้ยนะ
ไปแล้ว โอ้โห
มีปะ
ผึ้งรังเนี้ย
มีแต่ตัวอ่อน
ไม่น่าจะหวานนะครับน้ำหวานมันนะ เพราะอะไรนะเก่ง
มันอยู่มันต้นมะยม
มาอยู่บนต้นมะยมครับนักเก่งบอกไปหวานครับเพราะอยู่มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
เออไปจบคลิป